นี่อากาศติดลบนะคะ หิมะเต็มระเบียงเลยจ้า โอ้ย หนาวคักเด้อ ออกไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย ช่วงนี้อยู่นอร์เวย์อากาศหนาวมากๆ เลยค่ะ อันนี้นอกระเบียงจ้ะนี่ เฮาก็เอาน้ำมาวางแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่มื้อคืนหิมะตกหนักเลยค่ะนี่ แข็งเลยจ้ะนี่ อู้ย หนาว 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 ช่วงนี้ก็หมดเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีหิมะ อันนี้เป็นหน้าบ้านค่ะ หิมะตก งามงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนาวคักค่ะ หนาวหลาย พุ้นนะ อันนี้หน้าบ้านประตูทางเข้าบ้านนะคะนี่ พี่น้องทางบ้านก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้า ส่วนพี่น้องอยู่ทางยุโรปก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อากาศหนาวแล้วรักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ